เดี๋ยวตู้ตรง ยกอก
เต็มปีผู้การสถานีตำรวจภูธรสัตหีบครับ
ผมพันตำรวจโทปฏิพัฒน์ พรหมบุรีรองผู้บังคับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสัตหีบครับ
ผมพันตำรวจโทสุพล พรประเสริฐผล รองกำกับสอบสวน สภ.สัตหีบครับ
ผมพันตำรวจโทสมชิดวิทิชัยรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.สัตหีบครับ
ตำรวจภูธรสัตหีบมาเพื่อ รอรับการตรวจเยี่ยม มีจำนวนทั้งสิ้น หกสิบ นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ
นอกจากที่จะ มาพบปะพูดคุยกันแล้ว ผมยังมีข้าวสารและมอบให้กับทางผู้กำกับ สัตหีบไว้อีกหนึ่งร้อยกิโล เพื่อเป็น ส่วนกลางในโครงการอาหารกลางวัน สภ.สัตหีบอีกส่วนหนึ่ง ผมรู้สึกยินดีที่พวกท่านและรู้สึกปลาบปลื้มว่าพวกท่านมารอรับผมได้มากมาย นี้ผมก็ขอ แจกข้าวให้กับพวกเราทุกคน
ตรง ยกอก อึ๊บ
ร้อน โอ้สายตาสั้นมากเลย สั้นเท่าไหร่ โอ้ทำหน้าที่อะไรเนี่ย อยู่ด้วย
ยังไม่ติดเหรอ
ยังครับไม่เสร็จ